สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ช่องของเราครับกับขุนดากเครื่องรางไอ้งั่งโบราณไทยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาอีก2ตัว2องค์นะครับหรือ2ตัวนะครับ ของเก่าๆบ้านๆนะครับพร้อมตะกรุด พอกลัก1ดอกนะครับอันนี้เป็นตะกรุดเก่าๆนะครับไม่รู้ที่มาเหมือนกันนะครับ พอติดมากับงั่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีงั่ง2องค์นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์กลางเกศคดอกข้าวหลามตัดนะครับ องค์นี้ดินน่าจะหลุดล่อนออกไปเยอะนะครับ นะแล้วก็มีองค์นี้นะครับผมเป็นพิมพ์เล็กเนื้อประหลอดนะครับ ดินเต็มสภาพสมบูรณ์นะครับผม ของคนเขตชายแดนนะครับผมอยู่ที่ จังหวัดสระแก้วนะครับ ที่ได้มานะครับผมประวัติที่มาก็คือ เจ้าของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมซึ่งเป็น ผู้ชายนะครับ อันนี้ ตัว ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับผมได้เอามาปล่อยให้นะครับ เพราะว่าอยู่บ้านมีแต่ผู้หญิงครับเขาชอบฝันแปลกๆนะครับ นี่ คุณป้าแกก็อายุประมาณ60กว่าๆปีนะครับแกเล่าว่า สามีได้จากไปเมื่อ6ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ งั่งพวกนี้แขวนอยู่ใต้ราวบันไดบ้านนะครับที่บ้านก็มีแต่ผู้หญิงและมีลูกสาวนะครับ เลยไม่อยากจะเก็บไว้นะครับผมก็เลยเอามาปล่อยนะครับนี่ครับ อันนี้ที่ดินหลุดล่อนออกไปเยอะก็เพราะว่า ลุงที่เป็นเจ้าของเดิมนะครับ ชอบแขวนแล้วก็ไปหว่านแหนะครับผมหว่านแหแล้วก็ตอนออกไปไหนมาไหนจะชอบแขวนไปนะครับอย่างไป คน แถบอีสานใต้เขาก็หากินนะครับผมไต่กบไต่เขียดอะไรประมาณนี้นะครับหรือไปใส่เบ็ดประมาณนี้นะครับเขาก็จะแขวนงั่งออกไปด้วยครับเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องการหากินด้วยนะครับ นะอย่างคนอื่นไม่ได้อาหารไม่ได้พวกสัตว์พวกอะไรลุงแกก็จะชอบ ได้นะครับนะ ได้เยอะกว่าคนอื่นนะครับผมนี่ อันนี้เป็นที่มาที่ป้าแกเล่าให้ฟังนะครับ แต่เรื่องอื่นๆนะครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยก็ยังไม่เจอนะครับเพราะว่าแกก็พกไปอย่างนี้ตลอดนะครับ ได้ ของเก่าๆบ้านๆนะครับพี่ๆทุกท่านถ้าใครมีลองส่งเข้ามาดูได้นะครับนี่ครับสองอันนี้นะสวยงามมากนะครับ ลองส่งมาดูได้นะครับผมก็รับเช่านะครับผมแล้วก็ให้เช่านะครับผม สององค์นี้ก็มีราคาให้นะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้กับช่องของผมนะครับผมหรือทาง LINE หรือ Facebook ก็ได้นะครับนะ วันนี้ก็เอามาให้รับชมกันนะครับหรือนะ ถ้าใครอยากเห็น สวยๆชัดๆนะรอติดตามใน ช่อง TikTok ผมนะครับจะมีการไลฟ์สดทุกวันนะครับผมนะ ติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับ